ในวันตำรวจ นะครับ ผมเหลือเวลาอีกประมาณสักสามร้อยห้าสิบกว่าวันแล้ว งั้น ไม่ต้องมาดูบอกบอกข้าราชการตำรวจทุกท่านนะครับว่าให้ตั้งใจ ทำงานไม่ต้องมาดูแล ผู้บังคับบัญชาไม่ต้องเข้ามาดูแลผมแล้ว เอาเวลาที่ที่เหลืออยู่ไม่กี่วันแล้วไปดูแลพี่น้องประชาชนให้ดี นะครับ ประชาชน รอไม่ได้ นะครับอาชญากรรมนะมันมีทุกวัน อยากให้พี่น้องข้าราชการตำรวจเนี่ย ลงไปดูแลพี่น้องประชาชนเพื่อสร้าง ทัศนคติเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างที่ผมบอกแหละนะครับ เวลาเขาเดือดร้อน มาหาเรา ดูแลเขาให้ดีเวลาเขา เรียกไป เรียกเราไปให้ไวเขาไม่มาเขาไม่เรียก ก็ไปหาเขา งั้นสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ตำรวจจะทำให้พี่น้องประชาชนนะครับในวันตำรวจก็ อยากให้ เรามีความรู้รู้สึกว่า มีความมุ่งมั่นมีความศรัทธาในองค์กรก่อน นะครับเราจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยเราจะเปลี่ยนทัศนคติพี่น้องประชาชนไม่ได้ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนปรับเปลี่ยนที่ตัวเอง นะครับก็ขอให้วันตำรวจเป็นวันแห่งความรักเป็นวันที่เราจะเริ่มต้น สิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนร่วมกันนะครับเริ่มเริ่มที่ตัวเราแล้วก็จบที่ตัวเราทุกเรื่องนะครับผู้บังคับบัญชาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วพี่จะลงไปเยี่ยมพวกเราโดย ไม่บอกกล่าวนะครับเมื่อวานพี่ไปมาแล้วนะครับก็เราจะไปไม่ต้องมาดูแลอะไรเราดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีแค่นั้นแหละในวันตำรวจก็ฝากพี่ข้าราชการตำรวจไว้ด้วยแล้วก็ ก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับเราจะทำให้ดีแล้วก็เรื่อง การลดอาชญากรรม มันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วในยุคผมจะทำให้ดีที่สุด นะครับจะทำให้ดีที่สุดสร้างความเชื่อมั่นให้กับท่านในการป้องกัน ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านเราตำรวจแห่งชาติจะทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับในวันตำรวจ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดจนพระบารมีแห่งอดีตบูรพกษัตริย์ตลอดจนพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และก็สิ่งที่ ข้าราชการตำรวจทุกท่าน เคารพ ขอให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความสุขในวันตำรวจ แล้วก็ผู้บังคับบัญชาจะดูแลท่าน เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เพื่อให้ท่านได้ไปดูแลพี่น้องประชาชนต่อขอบคุณพวกเราทุกคนขอมีความสุขในวันตำรวจครับผม